Hello Ocean วันนี้เราอยู่ที่เกาะช้างครับ เราก็จะมาดำน้ำกันที่เกาะช้าง เริ่มต้นด้วยการต้องไปหา dive center ที่เราติดต่อไว้ครับ ก็คือช้าง Diving ซึ่ง shop ของช้าง Diving นะครับ ถ้าเรามาจากท่าเรือหันหน้าไปบางเบ้า ผ่านเนินแล้วก็ไก่แบ้มาก็จะเจออยู่ซ้ายมือนี่นะครับ จะเห็นป้ายดำๆขาวๆนี่ช้าง Diving การดำน้ำที่เกาะช้าง ก็จริงๆแล้วก็มีการดำกันเกือบทั้งปีนะครับ แต่เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพอากาศแล้วก็ฤดูกาลนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดำน้ำที่เกาะช้างก็จะเป็นตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงประมาณมีนาคมอันนี้โอ้โหสภาพอากาศดีเลยครับ ช้าง Diving เกาะช้าง เป็น dive center นะครับ เป็น shop ดำน้ำขนาดใหญ่ที่ครบวงจรครับ มีทั้งขายอุปกรณ์ทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ head to toe ตั้งแต่หัวยันเท้านะครับ มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับ หลายรุ่นหลายแบบเลย ถือว่าเลือกกันสบายเลยนะครับ นอกจากอุปกรณ์หลัก basic set ของการดำน้ำนะครับ อุปกรณ์เสริมต่างๆ อุปกรณ์ทางด้านของ Technical Diving ทางช้าง Diving ก็มีจัดสรรเตรียมไว้ให้ครับ นอกเหนือจากการเป็นร้านดำน้ำที่ขายอุปกรณ์แล้วนะครับ ช้าง Diving ก็ยังเป็น dive center ที่มีหลักสูตรการสอนดำน้ำตั้งแต่เบื้องต้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำแบบสันทนาการ รวมไปถึงการดำน้ำชั้นสูงในส่วนของ Technical Diving ครับ ก็ทางช้าง Diving ก็มี instructor ที่เป็น TDI นะครับ เป็น Technical Diving โดยเฉพาะมาเปิดการเรียนการสอนที่นี่ได้ ถือว่ามาที่เดียวเนี่ยได้ครบจบทุกอย่างนะครับ ท่านใดสนใจทริปดำน้ำนะครับ หรือเรียนดำน้ำรวมถึงซื้ออุปกรณ์ดำน้ำเมื่อมาถึงเกาะช้างนะครับ ก็สอบถามได้เลยที่ช้างไดวิ่ง ใครที่มีคำถามไปไม่ถูก ไม่ว่าจะการเดินทางเริ่มตั้งแต่กรุงเทพเลย ไปยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ครับ ผมมีรีวิว ร้านดำน้ำเรือดำน้ำอีกหลายที่ครับ ทั่วไทยแล้วก็ไปทั่วโลกมานำเสนอ เพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่จะไปดำน้ำที่โน่นที่นี่ มีข้อมูลเบื้องต้น เวลาไปก็จะได้สะดวกครับ ไม่ต้องไปเสียเวลา สำหรับวันนี้รีวิวเกาะช้างก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ